อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับไอ้คุง มาเล่นเกม Resident Evil สี่ ในด่านเก็บคะแนน มาดูกัน เสียงดังไปวะ น่าจะดังไปเนาะ ไม่เอาได้ไหมอะขอเปลี่ยนตัว ขอเปลี่ยนตัวได้ไหมอะ ไม่ชอบตัวนั้นเลย Resident Evil สี่ ไม่รู้ว่าฝีมือจะเป็นยังไง
อยากได้ปะ
นั่นแหละครับ โดนหนึ่งตัวค่ะ จัดไปเจ็ดเลยเนี่ย
อยากได้ปะ
เฮ้ย อุ้ยอุ้ย
อยากได้เปล่า
สัตว์
ฮะ
อยากได้เปล่า
ไม่ได้ไม่ให้กูตั้งตัวเลยลุง อ่ะโอ้โหลุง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 มีกันเหรอลุงอ่ะ
นี่วิธีขับขับไปอย่างนี้เลย
ลุงมีกันเหรอ
มันต้องยิงอย่างนี้ เดี๋ยวรถมันจะสวย
อืม ดู
อ่ะลุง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 ไม่เลิก ลุงไม่เลิก ลุงไม่เลิกกับผมเหรอ ลุงไม่เลิกเหรอ ผมพิสาไม่เอาเรื่องกับลุงแล้วนะทีแกนะอืม
ตาตา ล้อนี้กูทำมาหลายบาทแล้วเนี่ยล้ออย่างเงี้ย
โอ้ยเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ กูปิดกั้นไปแล้ว
โอ๊ยต่อ
อ้าวเฮ้ย อ้าว อยู่ไหนอะ
ต่อเขาจะเล่น พี่เบนหาหน้า
พ่อมตาย พ่อมตาย สัตว์ปรสิตไอ้เหี้ย
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ปรสิต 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 วิ่ง
สิบ แล้วสามสิบ
วิ่ง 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 ก็ถ้ามีเสียงแทรกก็อย่าว่าอะไรกันนะ เพราะผม
ดูกัน
ผมไม่ได้เล่นที่บ้านแบบพวกพี่พวกที่พวกที่แคสเกมแบบคนอื่นเขานะ ผม เล่นผมแคสที่ร้านเกม เสียงก็เลยดังไปนิด ก็ จะเล่นให้ดีที่สุด แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีคลิปอื่นตามมา คอยดูกันเองแล้วกัน ป๊อปป๊อปกระโดดเท่ชิบหายเลยเหี้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ อุ้ย โดนเยอะ โดนเยอะ อุ้ยปอดละติดอีกแล้วไอ้สัตว์ ขอโชว์เหนือสักรอบหนึ่ง
โอ้ รถ
โชว์โหดโชว์โหดเพราะฉะนั้นเราต้องโชว์โหดไว้ก่อน
รถช่างเท่จังพี่โจ เนาะ
เดี๋ยวสิเราเก็บเวลาครบหรือยัง
ขับก็ต้องมอขับก็ต้องมอ
ครบแล้วอันนี้ก็เหลือ นั่งเก็บพวกนี้อย่างเดียว
อ่ะ ยิงไม่โดน อืม
ปรสิตก็ยังไม่ได้หายไปนะยังยังอยู่ยัง ยังอยู่ที่เดิมยังอยู่ที่เดิม เผาตัวมันเถอะ เฮ้ยพี่เดินไม่มาเว้ย เดี๋ยวนะปกติ
อุ้ย อุ้ยขาเป๋
มันต้องมาแล้วไม่ใช่เหรอ อืมอืม พี่เห็นลางๆแล้วเห็นลางๆ
อ๋อ น้ำมันมาให้
นี่อ่ะบึ้มไปดีบึ้มไปดี สัตว์บึ้มไปดี เฮียเอ้ยพลาดพลาดพลาด ไอสัตว์พลาดเฮียเกือบตายแล้วเมื่อกู เอาหายไปยกหมู่บ้านเลยสัตว์เอ้ย เอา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  ปีนตาย ลงไปลงไปลงไปสัตว์ โอ้ย เหี้ยมียังปลาโดนอีกอะ เอาเอาเอาอุ้ย โดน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  แป๊บนึง อืมแป๊บ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ชับพับเฮ้ยตึงตึงตึง ตะกี้เสียงเสียง เสียงโอ้ยเสียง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  เสียงเสียงมาแต่ไกลเสียงมาแต่ไกล ของเต็มเยอะ เบื่อมากเลยนะเวลาของเต็มเนี้ย เป็นอะไรแบบเฟลอะ ไม่โดนกูหรอก อืม นี่อ่ะเอาโดนดิ อืมโดนโดน เวลาที่เหลือตอนนี้สองนาที เราต้องอยู่ให้รอดนะด่านนี้ อุ้ย ไอ้เหี้ย ใครเผาอะไรกูเผากูเหรอ อุ้ย อุ้ยโดนก็เหลือหนึ่งนาทีนึงเหรอ จัดไปใหญ่เสียครับพี่น้องครับ ต้องเอาเยอะที่สุดนะฮะด่านนี้ อืม อืมเออโดนโดนโดน ไม่นี่อ้าวไม่โดน ไม่โดนไม่โดนไม่โดนสัตว์ แฮวแฮววืดวืดวืด เมื่อกี้บอกเลยครับไม่ทันคิดนะ มาเยอะมาเยอะ ไม่เลิกไม่เลิกพานกู ไม่เลิกพานกูไอ้สัตว์อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่อ่ะเอาโดนโดนโดน เนี่ยของมันเต็มแล้วมันแบบ รู้สึกเฟลอ่ะเป็นไงบ้างวะ มึงจะให้ธนูกูเลยนะ โอ้ จะธนู จนตอนนี้ธนูกูได้ร้อยกว่าอันแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย หาย เอาไม่ได้ธนูธนูเนี่ยฮะ โชว์โชว์เหนือหน่อยเอาเอา ธนูยะสัตว์ มึงนี่แบบอืม อืมนี่ไม่โดนกูหรอก ไม่โดนกูหรอก ไม่โดนไม่ไม่โดนกูหรอก ไม่โดนกูหรอก อ๋อ ไม่ได้แดกไม่ได้แดก ไม่ได้แดกไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกไม่แดกหรอก ไม่ได้แดกไม่ได้แดกหรอกพวกมึงอะเฮ้ยอะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อระเบิด ก็ คะแนนที่ได้ก็ เป็นอันที่น่าพอใจครับ เจ็ดแสนครับเจ็ดแสน เจ็ดหมื่นครับพูดผิดครับเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบนะฮะ น่าพอใจชิบหายเลยครับ เซฟสถิติไว้ก่อนนะ ก็ หมดแค่นั้นละ เดี๋ยวคลิปหน้าก็รอดูกันอีกที วันนี้ผม ไอ้คุงลาไปก่อนนะสวัสดีครับ